สวัสดีค่ะ พบกับครูเหมียวเหมือนเดิมกับคลิปที่ 16 คลิปนี้นะคะครูเหมียวจะสอนสูตรที่ 11 สูตรนี้ก็คือการบวก 7 บวก 7 นิ้วไม่พอเราจะลบ 3 นะคะ แล้วก็เพิ่ม 10 ตัวอย่างสมมุติว่าครูเหมียวมีอยู่ 9 ครูเหมียวอยากจะบวก 7 อย่างเงี้ยนิ้วไม่พอละ ให้ลด 3 มือขวา แล้วก็เพิ่ม 10 มือซ้าย คำตอบได้เท่าไหร่เอ่ย 16 ต่อไปมีอยู่ 8 อยากจะบวกอีก 7 อย่างเงี้ยค่ะ นิ้วไม่พอละ ลด 3 เพิ่ม 10 คำตอบก็คือ 15 แล้วมันจะมีบวก 7 อีกแบบหนึ่งเรียกว่าสูตรรวมนะคะ ซึ่งเราจะได้ฝึกในลำดับต่อไป แต่ว่าจะสอนก่อนสมมุติมีอยู่ 7 อยากจะบวกอีก 7 ซึ่งปกติเราจะลบ 3 เพิ่ม 10 คราวนี้มันไม่มี 3 ให้ลบละ มันจะเป็นอีกสูตรหนึ่งเรียกว่าสูตรรวม ให้ลด 5 เพิ่ม 2 เพิ่ม 10 ตอบ 14 อันนี้คือลักษณะการใช้นะคะ เดี๋ยวเราจะได้ฝึกในลำดับต่อไปเนาะ ส่วนตอนนี้ที่เราจะฝึกกันก็คือลด 3 แล้วก็เพิ่ม 10 ก่อนนั่นเอง มาดูโจทย์นะคะ ข้อแรกเลย 19 เซตขึ้นมา บวก 57 บวก 50 ก่อน บวก 7 ไม่ได้ละ ลด 3 เพิ่ม 10 ลบ 15 บวก 29 บวก 20 บวก 9 ทำไงคะ เรียนมาแล้ว ลด 1 แล้วก็เพิ่ม 10 นั่นเอง คำตอบข้อนี้คือ 90 ต่อไป อันนี้อะไรเอ่ย 65 ค่ะ เซตขึ้นมา บวก 14 14 ลบ 17 ลด 10 ลบ 7 บวก 11 ปึ๊บปึ๊บ เห็นไหมได้คำตอบแล้ว ตอบ 73 ไม่ต้องใช้สูตรเลย ต่อไปข้อ C บ้าง 36 มี 3 กับ 6 ลบ 15 ลบไป บวก 13 13 บวก 57 ค่ะ บวก 50 บวก 7 ทำไง ลด 3 แล้วก็เพิ่ม 10 คำตอบข้อนี้คือ 91 ต่อไปข้อ D เท่าไหร่เอ่ย 88 8 2 ตัว ทำมือแบบนี้นะคะ ลบ 65 ลด 60 ลบ 5 ได้ไหม ได้ บวกอีก 17 บวก 10 ปกติ บวก 7 นิ้วไม่พอ ลด 3 เพิ่ม 10 บวก 52 52 คำตอบตอบอะไรเอ่ย 9 กับ 2 อ่านว่า 92 นั่นเอง ต่อไปข้อ E ค่ะ 25มี 2 กับ 5 บวก 53 5 3 บวก 17 10 บวก 7 ลด 3 เพิ่ม 10 ลบ 30หายไปคำตอบคืออะไรเอ่ย 65 ค่ะ ต่อไปค่ะ 12มี 1 กับ 2 บวก 17 10 แล้วก็ 7 บวก 67 60 เจอ 7 ลด 3 เพิ่ม 10 ลบ 35 หายไปตอบได้เลย 61 ค่ะ อีกข้อหนึ่ง58ดีดขึ้นมา 58 ลบ 55 บวก 17 10 ก่อนเจอ 7 ลด 3 แล้วก็เพิ่ม 10 บวกอีก 50 กลางออกไปคำตอบข้อนี้คือ 70 โอเคไหมคะ อันนี้ลักษณะการใช้ลองฝึกดูนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าติดตรงไหนหรือไม่เข้าใจตรงไหนทักหาครูเหมียวได้ตลอดนะคะ โอเค จบคลิปนี้สวัสดีค่ะ